ไอ้เหี้ย
ตอนนี้พี่ดึงกำลังจะมาโชว์โหนะครับ
ยศอะไรก็ว่าไป
ตอนนี้พี่ทุนเข้า2ดอกมาแล้ว ปืนฉายาเขาก็น่าจะครบ
เอาต่อดิโถ ดูไปได้
นับไปได้ครบบอกอีกว่า
โอ้นับเบเล่ได้เลยนะครับ ดูแล้วดูจากสภาพแล้วเบเล่ก็มีอยู่5ใบ ไอเทมก็เกือบครบแต่ไม่ครบนะครับ
เหี้ยคือของไม่หง เลยเหี้ยเลยเทมเลยเหี้ย
ดูตัวละครตัวละคร
ตัวละครก็ถ้าเกิดธรรมดาก็100กว่าวัน เลือด132ก็4เดือนกว่าๆ
สี่ว่า
ส่วนแคนเขา เวล
13
โอ้ยฉายาเขาเหลืออีก2ช่องเองนะครับ ก็จะครบแล้ว ตอนนี้เขากำลังจะเรียงฉายาใหม่
อ่ะ
ซึ่งเขา
นั่งเลย
จะใส่ฉายา
ผมจะออกเพื่อเนี่ย
อัก
อาร์ค
ไอ้แรงว่ะ
อาร์คนะครับ ตอนนี้ เขาได้มาใส่ เบเล่อักแล้วนะครับ และเขาจะไปบุกห้องไหนดี
ล็อกอยู่นะ
อย่าหลับนะ
ล็อกคนมันโหดเยอะสัตว์ตัวไว
ตอนนี้เขากำลังหาห้องอยู่นะครับ เขาหาแท็กดาวเจอแล้ว แต่ยังไม่มี ท่านใดกดเลย พี่ทุนลองกดไปดูตัว3ดาวหน่อยนะครับ3ดาวแค่คิดเองอะ
ห้องกินกอดไอ้สัส
สงสัยงี้พี่ทุนบอกไม่พอมือหรอก ลบออกเนี่ย
ใคร เนี่ยคนโหดอย่างเงี้ยนะโซ่นะเออยิงก่อน ยังโหด ลองเปิดไปห้า
อะไร ตอนนี้พี่ทุนกำลังค้นหาเพื่อนอยู่นะครับ เขาเจอแล้ว
เนี่ยลองเจอมาเนี่ยเดินมาลองเดินมาดิ
13ดูเฮ้ย
ลองเดิน
เขาจะเจอกับเพื่อนเขาด้วยนะครับ ตอนนี้3ดอก2ตัว
เรียกมั่วเลย
ไอชวน
ได้ต้องตัว
อ๋อภาคผิดนะครับ เมื่อกี้ภาคผิด อ๋อมาถึงก็ยิงผิดเลยนะครับ โอ้ย หัวแตกก็เปิดมาก็แตกก่อนเลย
ตอนนี้เขา
ตัวลอง
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรที่เขา แค่เซิร์ฟโชว์ฟอร์มนิดหน่อยครับ ตอนนี้เขาเริ่มเอาจริงแล้ว และเขาก็ได้หาตัวผู้เล่นอยู่ โบ๊ะ ยังนะครับยัง
โอ้ยสัตว์
ได้ยินเสียงแล้ว
เออถ้าอยู่คน หน่อย ขับรถหน่อย ว่าอะไร
เจอ ว่าแล้วนะครับ